ไม่รู้มีชาแมนกี่พันคนที่กำลังมุ่งหน้าไปยังเผ่าปัช และมีชาแมนสักกี่คนที่จะสามารถเดินทางไปถึงเผ่าปัช ราชันแห่งภูต Great Spirit คนที่จะได้ครอบครองมีเพียงคนเดียวเท่านั้นแหละ คนที่จะได้ตำแหน่งชาแมนคิง มีเพียงคนเดียว ตอน Great Spirit
ไอ้ให้ตายดิ จะต้องเดินอีกไกลไหมเนี่ยถึงได้เจอชาแมนไฟรอบต่อไปอ่ะ
เฮ้ยแล้วมันอยู่ที่ไหนกันหน้าเผ่าปัสเนี่ย
เฮ้ยน่ารำคาญจริงๆเลย ก็เพราะพวกนายมัวอึดอัดอยู่แบบนี้นะสิ ถึงไปไม่ถึงไหนกันเลยอ่ะ
นี่อย่ามาโทษกันเองนะนายก็ด้วยแหละ
พอที่น่ะ นายน่ะอยู่นี่ไปตลอดชาติละดีแล้วว่ากันนะ
นะเลิกกัดกันสักทีเถอะนะอีกเดี๋ยวเราจะพ้นทะเลทรายสีดำแล้วนี่
ใช่ใช่หุบเขาแม่น้ำแดง ข้ามทะเลทรายสีดำ มุ่งหน้าไปหาถ้ำสีฟ้า
ต่อไปก็ต้องไปหาถ้ำสีฟ้าแล้วนะ
แต่ว่ามันคงไม่ง่ายอย่างนั้นหรอกนะ แล้วก็ไม่มีอะไรยืนยันได้ว่าที่นี่คือทะเลทรายดำด้วย
แต่ว่ามันสีดำนี่นะ
ก็เพราะมันเป็นกลางคืนน่ะตอนเย็นมันเป็นสีแดงอ่ะ
เออนั่นมันก็จริงอะเนาะ
เฮ้ยสรุปว่าที่นี่อาจจะไม่ใช่อย่างนั้นเหรอเนี่ยใครจะไปรู้เล่าฉันถึงบอกว่าไม่ควรจะมาอืดอาดยืดยาดอยู่นี่ไงเล่าเฮ้ยงั้นก็แย่ละสิถ้าเกิดว่าของจริงมันอยู่ฟากโน้นแล้วทำยังไงกันดีอ่ะ
ทำไงดีครับนายท่านครับ
คือ ขอฉันพูดหน่อยได้มา
ฮะ
สรุปว่าพวกนายกำลังหาทะเลทรายดำอยู่งั้นเหรอ
ก็ใช่สิถามได้
แล้วยังจะมีที่อื่นอีกเหรอ
งั้นก็แปลว่าสรุปว่านั่นไม่ใช่ทะเลทรายดำหรอกเหรอ ก็ตอนนั้นน่ะ
หุบเขาแม่น้ำสีแดง
ข้ามผ่านฝุ่นทรายสีดำ
มุ่งตรงไปยังถ้ำสีฟ้า
และเผ่าปัดก็อยู่ตรงนั้น
ข้ามผ่านฝุ่นทรายสีดำ
ฮะ
นี่เวลามันนั่งหัวเราะกันหรือยังไงอะฮะพวกเธอเนี่ย แล้วตกลงจะเอายังไงต่อ
โอ้ก็เพราะนายแหละบอกให้มาทางนี้โอ้
ยแล้วทำไมทางนี้ล่ะทำไมเอะใจเราเล่นเหยียบฉันหน้าหัวเราะอะไรอย่าคึกคักกันไปไอ้ไง
ยไม่งั้นก็ไม่ใช่โอ้โหทำไมเราเถียงนายนั่นแหละนายนั่นแหละโอ้
เลิก
เล่า
ย
โวยวายได้ไหม
โอ้ย
ทำไมเล่า
งี่เง่ากันทั้งนั้น นี่เลยไม่ผิดแน่
ฝุ่นทรายสีดำ พอตกกลางคืนมันจะพัดผ่านมาทางนี้
ถ้ำสีฟ้าจะต้องอยู่ตรงนั้นแน่นอน
หมายความว่าไงอะ
มีใครกำลังเรียกเราอยู่
เรียกยูงั้นเหรอ
Great Spirit งั้นเหรอ
เราก็ไม่ทราบขอรับนั่นน่ะเลยที่เขาเรียกว่าเซนส์ของวิญญาณน่ะ
ก็คงอย่างนั้นแหละ
ฮ
โอ
ฮะ
ะ
้
เอาละอย่างน้อยก็ถูกทางละ
ใช่
เหมือนเราจะเข้าใกล้เส้นชัยแล้วนะ
แต่มันยังอีกตั้งไกลนะ ก่อนที่จะถึงเส้นชัยที่แท้จริงยังมีกำแพงอีกตั้งหลายด่านที่เราต้องข้ามไปให้ได้
หมายถึงฮาโออย่างนั้นเหรอ
ทุกคนนั่นแหละ เพราะคนที่จะได้เป็นชาแมนคิงน่ะมีเพียงคนเดียวเท่านั้น
นี่มันอะไรเนี่ย
นี่มันอะไรกันเนี่ย
อ๋อ เมื่อคืนไม่เห็นมีเลยนี่นา
มันอะไรกันเนี่ย
ซากเมืองโบราณยังไงลูก
นี่ไม่ใช่เลยใช่ไหมที่จู่ๆมันโผล่มาได้ยังไงกันหากเล่าปะโถ
Sorry sorry I am sorry sorry
เลิกเล่นมุกฝืนกันได้สักทีเถอะนะ
รู้สึกหรือเปล่า
ไม่ผิดแน่ๆ
ต้องอยู่ในนั้นแน่ๆ ถ้ำสีฟ้า
มีทะเลสาบอยู่ในนี้ด้วยเหรอเนี่ย
อ้าวกลับกันมาแล้ว เป็นไงบ้าง
พบแล้วล่ะขอรับ
พบถ้ำใต้น้ำที่มีแสงสีฟ้าอยู่ข้างล่างนี้ขอรับ
งั้นเหรอ
เพียงแต่ ท่าทางถ้ำนั้นจะค่อนข้างลึกน่าดูเลยนะขอรับ ไม่ทราบว่าพวกท่านโย และพวกท่านแอนนาจะไปจนถึงอีกฝั่งไหวหรือเปล่า
ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวพวกเราจะตามไปที่หลังนะ เดี๋ยวมันตะก็จะช่วยเตรียมชุดดำน้ำให้
เฮ้ย
อ๋องั้นเหรอ งั้นพวกเราไปกันก่อนนะ
ดีละทีนี้ฉันจะได้โชว์ลีลาว่ายน้ำให้ดูเลย
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งในการฝึกฝนเหรอ ถ้าเทียบกับการสู้กับชาแมนคนอื่นแล้วแค่นี้จิ๊บจอยอดทนหน่อยเถอะนะ
ระวังตัวด้วยนะคะท่านโย
อืม
อย่างนี้นี่เอง
นี่แหละใช่ทางสีฟ้าจริงๆด้วย
อย่ามัวแต่พูดมากรีบไปให้สุดเถอะ ทำไมมันไม่ถึงสุดสักทีแล้ว
ว้าวทำใจดีๆไว้
ทำอะไรจะไม่ช็อกโกแลตเล่นจริงเลย เฮ้ย หน่อยนะตื่นสิช็อกโกแลตแรงอากาศแล้วตื่นตื่นตื่น
รอฉันด้วยสิเอลิซ่า
เฮ้ยเบาตั้งสติหน่อยได้ไหมฉันไม่ใช่ลิซ่า
เฮ้ยดูนั่นดิ
ต้องว่ายน้ำมาตั้งหลายสิบกิโลไอ้นี่มันทำอะไรกันแน่
ให้ตายสิเล่นเอาเกือบจะเอาชีวิตไม่รอดนะแล้วเผ่าปัดมาอยู่ในที่แบบนี้จริงๆเหรอ
ถ้าต้องมาหลงในถ้ำแล้วตายอยู่เนี่ยจะไม่เอาด้วยหรอกนะ
เพิ่งจะรู้สึกกลัวงั้นเหรอ ถ้าปอดแหกจะถอนตัวไปก็ได้นะไม่มีใครก็ห้ามนายหรอก เพราะอย่างนายน่ะถึงดันทุรังไปมันก็ไร้ประโยชน์อะไรล่ะอยากจะหาเรื่องไงอย่าเสียเวลาเลยดีกว่า ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวก็มาตายฟรีอยู่ที่นี่หรอกนะน่าหนุกดีนี่คราวนี้จะได้คิดบัญชีกันสักที
นี่พวกนายเมื่อไหร่จะเลิกทะเลาะกันสักทีเล่า
นายอยากโดนลูกหลงด้วยหรือไง
โถพอเถอะน่า
ไม่เห็นเป็นไรเลย สองคนนะเขาชอบทะเลาะกันเป็นประจำอยู่แล้ว และอีกอย่างสักวันพวกเขาก็ต้องต่อสู้กัน เพราะคนที่จะได้เป็นชาแมนคิงน่ะมีเพียงคนเดียวไงเล่า
สักวันหนึ่งก็ต้องสู้กัน
ไม่ต้องบอกฉันก็รู้อยู่เต็มอกแล้ว
แบบนี้ไม่มีเพื่อนซะเลยจะดีกว่าละมั้ง
ฉันจะขอติดตามนายท่านไปถึงที่สุดเลย
นายน่ะกลุ้มใจอะไรอยู่เหรอ ดูจากสถานการณ์แล้วไม่รู้หรือไงเล่า นี่มันทางตันน่ะ
แปลว่าเราหลงทางอย่างนั้นเหรอ
มันยิ่งกว่าหลงทางซะอีกนะ เพราะว่าเราไม่รู้ทางตั้งแต่แรกแล้ว ยังไงก็ย้อนไปทางเดิมเหอะอาจจะมีทางแยกอื่นระหว่างทางก็ได้นะ ฮะ เฮ้ย
เฮ้ย ทางมันหายไปไหนแล้วอ่ะ
นี่มันเกิดอะไรขึ้นน่ะ
อมิดามารุ
กระผมรู้สึก
รู้สึกเหรอ
ชาวแมนที่ได้รับเลือกเท่านั้นทางถึงจะเปิดให้ โอ้
ที่นี่ ที่นี่คือ เผ่าปัดงั้นเหรอ ทำไมไม่เห็นมีใครอยู่เลยอ่ะ ฮะ เฮ้ย นี่มัน โฮโรโฮโร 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 ฮะนี่มีใครอยู่บ้าง ช่วยตอบหน่อยสิ เรน ทุกคน ทุกคน อะไรอ่ะ
กลับไปซะ กลับไปซะ ที่นี่ไม่ใช่ที่ที่เจ้าควรจะมา
ใครอ่ะ
กลับไปซะ
ฉันถามว่าใครไงเล่า นี่มันอะไรกันเนี่ย
ไม่สำเร็จหรอก เจ้าไม่สามารถไปถึงได้หรอก กลับไปซะ
เฮ้ย นายน่ะเงียบไปเลย
กลับไปซะ ไม่งั้นเจ้าเองก็กลับไปไม่ได้
อะไรอ่ะ
จะเหลืออยู่ได้เพียงคนเดียวเท่านั้น กลับไปซะ
ไม่ต้องบอกฉันก็จะกลับอยู่แล้วห้ามพาทุกคนไปนะ โอ๊ย
เลือกที่จะตายงั้นเหรอ
ไม่ใช่ ฉันไม่ได้เลือกหรอก แต่ฉันน่ะ ฉันจะต้องกลับไปพร้อมกับทุกคน ย่
ในที่สุดก็ฟื้นสักที
ซิลเวอร์
รู้สึกจะได้รับพรจาก Great Spirit ด้วยสินะ
พรงั้นเหรอ
ตามฉันมาสิ
ที่นี่น่ะเหรอเผ่าปัด
ใช่
ใหญ่ไม่เบาเลยนะ
นอกจากนี้ ยังมีทั้งป่าและทะเลสาบ เดินวันหนึ่งไม่รอบหรอก ไหนๆก็มาถึงแล้ว เดินดูให้ทั่วดีกว่า เชิญตามสบายเลยนะไม่ต้องรีบร้อน
อ๋อแน่นอนอยู่แล้ว
เก่งมากที่มาถึงโย
ฮะ
อ้าวทำไมมาช้าจังเลยนายท่าน
มัวแต่ยืนทำอะไรอยู่เล่ารีบรีบมานั่งเด็
อร่อยมากเลยนะยากิโซบะของการิมเนี่ยนายจะกินด้วยมะ
อ๋อ
ว่าแต่ว่าเผ่าปัดเนี่ยมันก็น่าอยู่เหมือนกันนะเนี่ย
งั้นเหรอแล้วพวกที่อยู่ที่เนี่ยก็เป็นชาแมนทั้งนั้นเลยอ่ะ ที่สำคัญคนที่มาถึงที่นี่ได้ก็แสดงว่าต้องเป็นระดับแนวหน้านี่เห็นแบบนี้นะมันก็ยิ่งตื่นเต้นเข้าไปใหญ่เลยอ่ะ ฮะ
ยิ้มหน่อยจ้า
คงไม่อะมั้ง
นั่นสินะขนาดยี่พวกนั้นได้มาถึงได้เลยดินะ
ให้ช่างก็เถอะนะ ว่าแต่ว่ามันตะแล้วพวกนายมาถึงที่นี่ได้ยังไงอ่ะ
ก็ในซากเมืองโบราณน่ะมันมีถ้ำอยู่ด้วย
ถ้ำสีฟ้ายังไงล่ะเอ๊ะ
พูดว่าน่าเจ็บใจ มันจะมีอีกถ้ำหนึ่งนะสิครับ
อ๋ออย่างนี้นี่เองเหรอ
แต่ว่า คนที่สามารถเห็นดินแดนศักดิ์สิทธิ์ของดวงดาวได้ มีเฉพาะชาแมนที่ได้รับเลือกเท่านั้น
นั่นคือ Great Spirit งั้นเหรอ
ใช่ Great Spirit เป็นร่างรวมของวิญญาณที่ไร้รูปร่าง เป็นแหล่งกำเนิดของวิญญาณทั้งหมดบนโลก แล้วก็มีอิทธิพลต่อวิญญาณทั้งปวงด้วย เป็นไงล่ะคงตื่นเต้นมากสินะ
ใช่ มันสุดยอดมากเลยจริงๆ
แต่ว่า เป็นสิ่งที่พวกนายไม่มีทางได้เกี่ยวข้องชั่วนิรันดร์
ไม่เข้าใจเลย ทำไม Great Spirit ถึงได้ยอมให้พวก X ต่อผ่านมาที่นี่ได้
ท่านกำลังจะบอกผลลัพธ์อยู่นี่ไง
และแบบนี้มันจะดีจริงเหรอ
อาซากุระโยและพรรคพวกก็อยู่ที่นี่ด้วย แถม Great Spirit ยังยอมให้พวกนั้นผ่านมาได้อีกนะ นี่ก็คือผลลัพธ์อีกอย่างหนึ่ง
แต่ว่า
Attention please attention please ยินดีต้อนรับทุกคน เก่งมากที่บุกบั่นฝ่าฟันมาจนถึงที่นี่ได้ งั้นจะเริ่มทักทายแล้วกันนะ เริ่มจากฉันโกบะประธานจัดการแข่งขันชาแมนไฟที่ยิ่งใหญ่ได้รอบ500 ปีในครั้งนี้ เอ้ยกระดาษอยู่ไหนล่ะเนี่ยฮะ
อ่าฮะ
กระดาษที่ฉันจดโน้ตคำกล่าวเปิดงานกันละไอ้โง่
ผมทิ้งไปแล้วล่ะครับ
อ้าว
เมื่อวานท่านบอกว่าจำได้แล้วไม่จำเป็นต้องใช้แล้วไม่ใช่หรอครับ
อะไรนะ
ท่านลืมหมดแล้วล่ะครับ
แกเราลืมสิ
ก็ไม่น่าร่างไว้ยาวขนาดนั้น
งั้นก่อนอื่นจะขออธิบายกติกาของรอบแข่งขันจริงของชาแมนไฟ
ยอดไปเลย
แล้วจะเอายังไงล่ะ รอบแข่งจริงต้องแบ่งเป็นทีมละ3 คน แล้วจะแบ่งกันยังไงล่ะ
ก็เดินทางด้วยกันมาตลอดแบบนี้มันก็คงแบ่งยากอะนะ
ยังไงฉันก็ขอติดตามนายท่านไปตลอด ยังไงฉันก็เป็นหมอประจำน้ำพุร้อนฟุงบาริ
งั้นก็ตกลงตามนี้อะไรนะไอ้เดี๋ยวก่อนดิทำไมจะต้องมารวมกลุ่มกับนายด้วยเล่า
ฉันน่ะเกรดพวกอดเก่งที่สุดเลย
ไม่ต้องคิดมากแล้วนะพวกนายคู่หูคู่หายืนอยู่ข้างหลังอย่างเดียวก็พอให้ฉันสู้คนเดียวก็เหลือแหล่แล้วล่ะว่าไงนะ
เอางั้นก็ดี
อะไรนะ
แบ่งกันได้เร็วดีนี่
นี่เดี๋ยวก่อนนะจะตัดสินใจกันง่ายๆแบบนี้น่ะเหรอ
ดีแล้ว
ฮะ
ให้แบ่งกันเป็นทีมมันแค่ฉากบังหน้า ยังไงคนที่เหลืออยู่สุดท้ายก็มีแค่คนเท่านั้น
ถูกต้องแล้วงั้นก็ตกลงตามนี้ก็แล้วกันนะ
เฮ้ยน่ายังไงฉันก็จัดการไอ้พวกนี้ได้อยู่แล้วล่ะน่าว่าไงไหนขี้คุย
ถ้าอย่างนั้นฉันขออยู่สบายๆก่อน
จะบ้าหรือไงเล่าโถ่
แบ่งกัน ดีแล้วนี่
ยังจะมาหัวเราะอีกไอ้บ้าเฮ้ย
จริงสิแล้วพวกนายล่ะจะไม่เป็นไรเหรอ
อะไรเหรอครับ
ก็ในป่าประหลาดประหลาดนั่นน่ะ
อ๋อเขาไม่พอนั่นเหรอครับไม่เป็นไรเลยนี่ครับนายท่าน
คำให้พอเหรอ
จำอะไรไม่ได้เลยเหรอโย
ก็เอ่ยชื่อซะแบบนี้
ก็แบบนี้ละทั้งปีเลย อะไรกันนี่จำไม่ได้จริงๆเหรอ
เอางั้นเหรอ งั้นก็ช่างมันเถอะนะ
กลับไปซะ
มันมาอีกแล้วอ่ะ
คิดจะให้เราทิ้งเพื่อนกลับไปอย่างนั้นเหรอ
ยังไงฉันก็ต้องช่วยเขาให้ได้
ฉันจะต้องกลับไปพร้อมกับทุกคน เย้ วิญญาณของเจ้า ส่องทางให้พวกเจ้าแล้ว
เอาละกลับไปหาอะไรกินกันดีกว่านะ
เฮ้ยเมื่อกี้พอจะกินมาหยกๆเองไม่ใช่หรอ
ก็มันหิวอีกแล้วให้ทำไงได้เล่า
งั้นเดี๋ยวเราไปกินทาโกยากิกันดีมาก
โอ้โหดีเลยอะ
นี่แค่ไปดูอย่างเดียวจะดีเหรอ
โถ่แค่นั้นน่ะเดี๋ยวฉันก็ผ่านไปได้แล้วนะ
งั้นก็ดีแล้วนี่
อยากตายกันเลยเจ้านี่อะไรกันอีกเราเต่าคู่นี้
เอ้ยอุตส่าห์มาถึงเผ่าบัตแล้วทั้งทีนะ
ทำไมถึงใจเย็นกันแบบนี้นะ
อีกไม่นานก็คงจะต้องสู้กันต่อ แต่ว่า ถ้าใจเต็มร้อยก็คงจะสู้ได้เต็มที่
ที่พวกนั้นเป็นแบบนี้ มันก็ดีแล้วเลยนะ